วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง หนึ่งถึงหก พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนเวอร์จิล ฟานไดค์เผยยังไม่รู้อนาคตกับลิเวอร์พูลแต่การเจรจายังไม่หยุดชะงัก อนาคตสามสตาร์ดังหงแดงยังคลุมเครือแม้เจรจาสัญญาใหม่กันต่อเนื่อง เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับปะกหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าการเจรจาต่อสัญญาใหม่กับสโมสรไม่ได้หยุดชะงักแต่เขายังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อสัญญาของเขากำลังจะหมดลง ฟานไดค์ไม่สามารถช่วยทีมให้รอดพ้นจากการตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการพ่ายแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงในการดวลจุดโทษในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมา และหลังจบเกมเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของ Sky Sports โดยเปิดเผยว่ายังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าเขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปหรือจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้แม้ว่าการเจรจากับสโมสรจะดำเนินต่อไปก็ตาม ผมยังไม่รู้ผมยังไม่รู้จริงๆในตอนนี้ฟานไดค์กล่าวเมื่อถูกถามว่าเขาจะยังเล่นให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าหรือไม่ จริงๆผมยังไม่รู้เลยในตอนนี้มันไม่ได้หยุดชะงักไม่มีอะไรหยุดชะงักมันแค่ผมพูดเหมือนเดิมฟังนะเหลืออีกสิบเกมในฤดูกาลนี้และนั่นคือสิ่งที่ผมโฟกัสทั้งหมด ถ้ามีข่าวพวกคุณจะได้รู้แต่ผมยังไม่รู้เลยทุกคนรู้ว่ามีการพูดคุยกันเบื้องหลังแต่นั่นคือทั้งหมดในตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปีหน้าถ้าใครบอกว่ารู้พวกเขากำลังโกหกคุณนอกจากฟันไดแล้วนะครับโมซาลาห์กองหน้าตัวเก่งและเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาก็หมดสัญญาในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เช่นเดียวกัน ซาลาห์ดูเหมือนจะมีน้ำตาคลอเบ้าหลังจากการพ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษกับเปแอสเชในเกมดังกล่าวซึ่งเป็นเกมที่ เจ็ดสิบสาม ของเขาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรายการนี้ซึ่งเทียบเท่ากับสตีเวนเจอราร์ดแต่เป็นรองเพียงแค่เจมี่คาร์ราเกอร์ที่ลงเล่น แปดสิบ เกมสำหรับการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสีเสื้อลิเวอร์พูล ซาลาห์เช่นเดียวกับฟานไดค์และเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเคยสัมผัสความสำเร็จในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในยุคของเจอร์เก้นคล็อป เทนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งมีการบาดเจ็บต้องออกจากสนามในเกมพบกับเปแอสเชและตอนนี้ก็มีข้อสงสัยนะครับว่าเขาจะลงเล่นในศึกคาราคัพรอบชิงเลิศกับนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์นี้ได้หรือไม่หลังจากตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ฟานไดค์กล่าวว่าลิเวอร์พูลมั่นใจว่าพวกเขาสามารถกลับมาได้จากความผิดหวังในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อคว้าแชมป์คาราคัพที่เวมบลีย์และจากนั้นจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่สองและแชมป์ลีกอังกฤษสมัยที่ยี่สิบ ยังมีรางวัลใหญ่อีกสองรางวัลที่เราสามารถคว้ามาได้ฟานไดค์กล่าวเราจะทุ่มเททุกอย่างเราต้องรู้สึกผิดหวังในค่ำคืนนี้ แต่จากวันพรุ่งนี้มันคือเรื่องของการฟื้นฟูเตรียมความพร้อมสำหรับเกมที่ดีถ้าเรานำความเข้มข้นนี้ไปที่เวมบลีย์พร้อมกับแฟนๆของเราผมก็มั่นใจผมมั่นใจเสมอแต่ผมต้องตารอที่จะกลับไปลงสนาม บทสรุปนะครับยังไม่รู้อนาคตตัวเองเช่นเคยนะครับทั้งสามคนนี้ก็สุ่มเสี่ยงเหลือเกินที่จะเสียฟรีนะครับก็ไม่รู้ว่าบอร์ดบริหารทำอะไรอยู่นะครับสิประหยัดเงินหาสิแตกอย่างเนาะเงินก็บักหลายหนึ่ง ใครก็สงสัยฟานไดค์คุยกับบอร์ด เปแอสเช ที่แอนฟิลด์เพราะเหตุใด กัปตันหงแดงขอโทษคัมโปสหลังพูดจาไม่เกียรติในเกมแรก ภาพที่เวอร์จิล ฟานไดค์ปรากฏตัวพูดคุยกับนาเซอร์ อัลเคเลฟีประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งสร้างความสงสัยและกังวลให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากเนื่องจากอนาคตของเขากับหงแดงยังไม่แน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับความจริงก็ถูกเปิดเผยแล้วการพูดคุยดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมแต่อย่างใดโดยสื่อ อาร์ เอ็ม ซี Sport รายงานมาว่าฟานไดค์ต้องการขอโทษหลุยส์คัมโปสผู้อำนวยการกีฬาของเปแอสเช หลังจากเกมแรกนะครับที่ผ่านมาคัมโปสแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อผู้ตัดสินในอุโมงค์โดยฟานไดค์ได้กล่าวกับเขาว่านี่ไม่ใช่ลีกเอิงนะเพื่อน ดังนั้นการพบกันครั้งนี้จึงเป็นเพียงแค่การปรับความเข้าใจและขอโทษสำหรับคำพูดดังกล่าวนอกจากนี้ฟานไดค์ยังกล่าวชมเปแอสเชว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดที่เขาเคยเผชิญหน้าในรอบสามปีที่ผ่านมา การกระทำนี้แสดงเห็นถึงความมีน้ำใจและความใส่ใจของฟานไดค์ที่ต้องการแก้ไขปัญหาและแสดงความเคารพต่อคู่แข่ง แม้จะพ่ายแพ้แต่นักเตะลิเวอร์พูลยังคงแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพซึ่งอาร์เน สล็อตกำลังสานต่อจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปเกี่ยวกับอนาคตของเขาฟานไดค์ยืนยันว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยจริงๆนะผมไม่รู้จริงๆมันไม่ได้ถูกระงับไม่มีอะไรถูกระงับผมพูดเหมือนเดิมเหลืออีกสิบเกมนั่นคือสิ่งที่ผมโฟกัสถ้ามีข่าวพวกคุณจะได้รู้ผมเองก็ไม่รู้ทุกคนรู้ว่ามีการพูดคุยกันเบื้องหลังแต่ก็เท่านั้นตอนนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าใครบอกว่ารู้พวกเขากำลังโกหกคุณ การเสียฟานไดค์ในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลแต่หวังว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้และแน่นอนนะครับว่าเขามีโอกาสอยู่กับหงแดงมากกว่าย้ายไปเปแอสเชอย่างแน่นอนนะครับ คลายความสงสัยแล้วนะครับฟานไดค์ไปขอโทษนะฮะไม่ได้มีการเจรจาการย้ายทีมแต่อย่างใด แฟนหงงงทำไมเคียซ่าโดนดองทั้งที่กัปโปเจ็บ กัปโปลงสำรองสภาพไม่พร้อมทำแฟนบอลตั้งคำถามการตัดสินใจของสล็อต แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับต่างพากันสงสัยกับการตัดสินใจของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่เลือกส่งโคดี้กัปโปลงสนามแทนที่จะเป็นฟาเลโกเคียซ่าในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองที่พบกับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งหงแดงต้องกระเด็นตกรอบด้วยการพ่ายจุดโทษ ในเกมดังกล่าวนะครับสล็อตถูกวิจารณ์ถึงการเปลี่ยนตัวที่ดูเหมือนจะไม่เป็นผลโดยเฉพาะกัปโปที่ลงมาแล้วสัมผัสบอลเพียงแค่สามครั้งและไม่สามารถผ่านบอลได้สำเร็จทำให้แฟนบอลตั้งคำถามว่าทำไมเคียซ่าถึงไม่ได้รับโอกาส เสียงจากแฟนบอลในโลกออนไลน์นะครับระบุว่าสล็อตคงเกลียดเคียซ่าเขาเลือกส่งกัปโปที่เจ็บลงมาแทนการเปลี่ยนตัวกัปโปแย่มากเขาไม่พร้อมทุกคนวิ่งแต่เขาแทบกดดันใครไม่ได้เราต้องแบกเขาในช่วงต่อเวลาเคียซ่าแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเป็นการตัดสินใจที่แย่มาก แฟนบอลอีกรายหนึ่งเขียนว่าเคียซ่าต้องทำอย่างไรถึงจะได้ลงเล่นกัปโปวิ่งแทบไม่ออกตอนลงมาเห็นได้ชัดเจนว่าไม่พร้อมสงสารเคียซ่าจริงๆลองคิดดูว่าต้องดูดีอาร์ตโชต้าและนุนเยสลงเล่นทั้งๆที่ตัวเองได้ลงรวมกันแค่เจ็ดสิบนาทีตลอดทั้งฤดูกาล แฟนบอลอีกรายให้ความคิดเห็นว่าการส่งกัปโปที่สภาพไม่พร้อมลงมาในช่วงต่อเวลาเป็นการจัดการที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นเขาเป็นได้แค่ผู้โดยสารพระเจ้ารู้ว่าเคียซ่าทำอะไรผิดกับสล็อตการจบสกอร์เป็นเรื่องสำคัญเราอาจมีกองหน้าหกคนแต่นูนเยสโจต้าและดีอาร์ตฟอร์มไม่คงเส้นคงวาและกัปโปก็ไม่พร้อมตอนลงมาเคียซ่าไม่ได้รับความไว้วางใจจากสล็อตไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามเฟเดริโกเคียซ่าต้องคุยกับอาร์เนอร์สล็อตอย่างจริงจัง แฟนบอลอีกรายเขียนว่าสล็อตเลือกส่งกัปโปที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมากกว่าเคียซ่าที่ฟิตถึงเคียซ่าจะซ้อมแย่แต่ก็ให้เขาลงเล่นบ้างเถอะผมไม่คิดว่าเขาจะแย่กว่านูนเยสสถานการณ์ของเคียซ่าไม่ดีเลยต้องมีการทะเลาะกันระหว่างสล็อตและทีมสรรหาเบื้องหลังการส่งกัปโปที่แทบจะขยับไม่ได้ลงมาเป็นการกระทำที่ไร้สาระเห็นได้ชัดเจนว่าเขายังเจ็บอยู่ อีกคอมเมนต์หนึ่งแสดงความคิดเห็นว่า มองย้อนกลับไปการตัดสินใจของสล็อตที่ส่งกัปโปลงมาเป็นเรื่องแปลกเพราะเขาดูไม่พร้อม สำหรับเคียซ่านะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความผิดหวังในฤดูกาลแรกของเขากับลิเวอร์พูลที่เขาได้ลงเล่นเพียง ยี่สิบห้า นาทีในพรีเมียร์ลีกและออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่สามเกมในทุกรายการ หากสล็อตยังคงเลือกกัปโปมากกว่าเคียซ่าในสถานการณ์เช่นนี้คงต้องสงสัยกันนะครับว่าอนาคตของเคียซ่าในทีมแอนฟิลด์จะเป็นอย่างไรณจุดนี้คงไม่แปลกใจหากเคียซ่าจะไม่อยู่กับหงแดงในฤดูกาลหน้าเพราะการย้ายทีมด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ดูเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ด่วนแฟนหงเรียกร้อง เอฟ เอส จี คว้าเมนเดสแบ็กซ้ายเปเชหลังจากล็อกตายซาร่า นูโน่เมนเดสนะครับจบฟอร์มเทพดับโมซาลาแฟนบอลแห่เชียร์ลิเวอร์พูลดึงร่วมทัพ หลังจากลิเวอร์พูลกระเด็นตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยน้ำมือของปารีสแซงต์แชร์แมงในการดวลจุดโทษแฟนบอลหงแดงต่างพากันชื่นชมฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นของนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายเปเชที่สามารถล็อกตายโมเมดซาลาห์ได้ตลอดทั้งสองนัด แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับจำนวนมากแสดงความเห็นผ่านแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter เดิมเรียกร้องให้กลุ่มทุน เอฟ เอส จี เดินหน้าคว้าตัวเมนเดสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีข้อความเช่นสิ่งที่ได้จากครึ่งแรกคือลิเวอร์พูลต้องเซ็นเมนเดสทันทีที่ตลาดเปิดหรือเซ็นนูโน่เมนเดสได้ไหมและลิเวอร์พูลทุ่มคว้านูโน่เมนเดสเด็กคนนี้คือกำแพง นอกจากนี้แฟนบอลบางรายยังกล่าวด้วยว่าเราต้องเข็นเมนเดสเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเขาจัดการโมได้อยู่หมัดตั้งสองนัดแล้วและผมเห็นมาพอแล้วนูโน่เมนเดสเก็บกระเป๋ามาแอนฟิลด์ได้เลยคุณคือแบ็กซ้ายคนต่อไปของลิเวอร์พูล โดยฟอร์มการเล่นของเมนเดสในการประกบซาร่าได้รับคำชมอย่างมากจากสื่อฝรั่งเศสหลายสำนักที่ให้คะแนนซาร่าต่ำกว่า ห้า คะแนนจากคะแนนเต็มสิบเนื่องจากเมนเดสสามารถหยุดเกมรุกของซาร่าได้อย่างอยู่หมัด ลิเวอร์พูลต้องการแบ็กซ้ายคนใหม่ในช่วงสมมตินี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งแทนแอนดรูโรเบอร์สันและกอตาเซมิกัสโดยก่อนหน้านี้ ที บี อาร์ Football รายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูมิลอสเกอร์เกสแบ็กซ้ายปอนมัดอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามนะครับการคว้าตัวเมนเดสจะเป็นเรื่องยากเนื่องจากเขาเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับเปเชเมื่อเดือนที่แล้วโดยสัญญาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งทำให้เปเชมีอำนาจในการเจรจาสูงหลังจากที่โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมในการประกบซาร่าค่าตัวของเขาก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นไปอีกนะฮะ แม็คคอยเผยเป็นเรื่องที่น่าแปลกในตัวนูนเยสหลังลิเวอร์พูลพ่ายเปเชดาวยิงอุรุกวัยยังคง เก้าหนึ่ง ถอยหลังสองในถิ่นแอนฟิลด์โดยโดนเปรียบเทียบกับแจ็คสันนักเตะของเชลซีดาร์วินนูเยสนะครับยังคงเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในฤดูกาลนี้กับลิเวอร์พูลหลังพลาดจุดโทษในเกมที่หงแดงพ่ายปารีสแซงต์แชร์แมงทำให้เอลลี่แมคคอยอดีตดาวยิงชื่อดังออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องน่าแปลกในตัวของเขา แมคคอยสังเกตว่านูนเยสมักจะทำได้ดีกว่าในจังหวะครึ่งโอกาสมากกว่าโอกาสทองซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดแย้งในตัวเองมันเป็นเรื่องน่าแปลกที่จะพูดแต่คุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมหมายถึงและมันก็ขัดแย้งกันเขาทำได้ดีกว่ากับครึ่งโอกาสมากกว่าโอกาสเต็มๆแมคคอยกล่าวในทอล์กสปอร์ต ผมกำลังฟังเกมเพราะผมพากย์เกมมิวนิกและคุณรู้เมื่อเขาเดินเข้ามาเพื่อยิงจุดโทษคุณแค่รู้สึกไม่มั่นใจใช่ไหมคุณรู้ไหมบางคนคุณก็รู้สึกแบบนั้น แม็กคอยยังเปรียบเทียบกับนูนเยสกับนิโคลัสแจ็คสันกองหน้าของเชลซีโดยมองว่าทั้งคู่มีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกันคือวุ่นวายและคาดเดาไม่ได้ก่อนที่จะพูดถึงนูนเยสหลังเกมลิเวอร์พูลพ่ายเปเชแม็กคลอยเปรียบเทียบสตาร์หงแดงกับนิโคลัสแจ็คสันที่เชลซี นี่เป็นการสังเกตที่ยุติธรรมเพราะนูนเยสและแจ็คสันคล้ายกันในหลายๆด้านพวกเขาเป็นกองหน้าคนหนุ่มที่ยังไม่ได้ขัดเกลาเกมของตัวเองอย่างเต็มที่แจ็คสันย้ายมาสู่เชลซีด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์จากปีเร็วในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม และในช่วงแรกเขาต้องดิ้นรนในสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่แตกต่างจากนูนเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัย สิ่งนี้อาจทำให้ดาวเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีอยู่กับเชลซีต่อไปอีกหลายปีในขณะที่สิ่งเดียวกันนี้ไม่สามารถพูดได้สำหรับนูนเยสนูนเยสมีคุณสมบัติที่จะเป็นกองหน้าระดับโลกแต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่สถานที่ที่จะดึงศักยภาพนั้นออกมาจากดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้นะฮะเปรียบเทียบได้อย่างน่าสนใจนะครับเหมือนนิโคลัสแจ็คสันของเชลซีนั่นเองนะครับบอกว่าเป็นนักเตะที่วุ่นวายและคาดเดาไม่ได้นะครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับ กาลเกอร์งงลิเวอร์พูลเสียเปรียบสองเด้งในดวลจุดโทษเกมพ่ายเปเอเช ตำนานหงแดงชี้ทอยเหรียญพิลึกทำทีมเสียเปรียบก่อนดวลจุดโทษ เจมี่ กาลเกอร์นะครับอดีตปราการหลังลิเวอร์พูลแสดงความงุนงงกับการตัดสินก่อนการดวลจุดโทษในเกมที่หงแดงพ่ายปารีสแซงต์แชร์แมงตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เกมดังกล่าวจบลงด้วยสกอร์รวม หนึ่งหนึ่ง ทำให้ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษซึ่งเปเอเชเป็นฝ่ายชนะอย่างไรก็ตามประเด็นที่กาลเกอร์ตั้งข้อสงสัยคือการทอยเหรียญระหว่างเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลและมาร์คคินยอสกัปตันทีมเปเอเช ผลปรากฏว่าเปเอเชชนะการทอยเหรียญแล้วเลือกที่จะดวลจุดโทษที่ฝั่งแอนฟิลด์โรดซึ่งเป็นฝั่งที่แฟนบอลทีมเยือนนั่งอยู่แต่ที่น่าแปลกใจคือเปเอเชกลับเป็นฝ่ายได้ยิงจุดโทษก่อนอีก เจมี่ กาลเกอร์กล่าวว่าสิ่งที่ผมไม่เข้าใจเกี่ยวกับการดวลจุดโทษคือเห็นได้ชัดเจนว่ามีการทอยเหรียญระหว่างเวอร์จิล ฟานไดค์และกัปตันทีมเปเอเช เปเอเชต้องชนะเพื่อเลือกไปยิงอีกฝั่งห่างจากฝั่งเดอะคอป แต่พวกเขาก็ได้ยิงจุดโทษก่อนดังนั้นผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยปกติคุณจะได้เปรียบแค่สิ่งเดียวและอีกทีมจะได้ยิงจุดโทษก่อนแต่เปเอเชสมควรที่จะเข้ารอบ อย่างไรก็ตามมาร์ค คลาสเทนเบิร์กอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกก็ได้อธิบายผ่านการบรรยายเกมว่าผมคิดว่าลิเวอร์พูลคงอยากดวลจุดโทษที่ฝั่งเดอะคอปแน่นอนแต่ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินจะเป็นคนกำหนดว่าจะใช้ฝั่งไหนในการทอยเหรียญมันจะมีฝั่งหนึ่งสำหรับเหรียญด้านหนึ่งและอีกฝั่งสำหรับสนามอีกด้าน จากนั้นกัปตันทีมจะตัดสินใจและถ้าเขาโชคดีเขาจะได้ตัดสินใจว่าจะยิงจุดโทษก่อนหรือหลังแต่ผู้ตัดสินจะเป็นคนกำหนดฝั่งที่จะใช้ในการทอยเหรียญอีกครั้ง แคลเทนเบิร์กยังกล่าวอีกว่าตำรวจมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลง ตำแหน่งการดวลจุดโทษได้หากเกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างแฟนบอลแต่เนื่องจากไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นจึงไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในนาทีสุดท้าย แฟนบอลเปเชใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้อย่างเต็มที่โดยแฟนบอลชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งตะโกนเชียร์ทีมของเขาผ่านโทรโข่งพร้อมทั้งโห่ร้องและเป่านกหวีดขณะที่นักเตะลิเวอร์พูลเดินเข้าไปยิงจุดโทษ อดีตแข้งหงส์วิจารณ์สล็อตเปลี่ยนตัวเปล่าประโยชน์ทำทีมร่วงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก วอนออกชี้การส่งกัปโปลงสนามคือความผิดพลาดแถมนูนเยสซัดจุดโทษพลาดอีก สตีเฟนวอนออกนะครับอดีตแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลตั้งคำถามถึงอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่หลังจากการเปลี่ยนตัวผู้เล่นในเกมที่หงแดงพ่ายปารีสแซงต์แชร์แมงในการดวลจุดโทษของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์โดยชี้ว่าการเปลี่ยนตัวบางรายนั้นเปล่าประโยชน์ ความหวังในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของลิเวอร์พูลต้องจบลงอย่างน่าเสียดายเมื่อพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในการดวลจุดโทษที่แอนฟิลด์โดยดาวินนูเญซกับเคอร์ติสโจนส์สองตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาพลาดในการยิงจุดโทษ สล็อตจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวสองรายเนื่องจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์ได้รับบาดเจ็บและอิบราฮิมาโกนาเต้อาการตะคริวขึ้นแต่การตัดสินใจส่งนูนเยสเคอร์ติสโจนและกัปโปลงสนามนั่นคือสิ่งที่วอนอกตั้งข้อสงสัย กัปโปเพิ่งกลับมาลงสนามเป็นเกมที่สามนับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อเดือนที่แล้วโดยสล็อตยอมรับว่ากัปโปเพิ่งกลับมาซ้อมเมื่อวันจันทร์ก่อนเกมกับเปเช ดาวินไม่มีผลกระทบต่อเกมและเกิร์ติสโจนเล่นได้แย่เมื่อลงมาวอนอกกล่าวกับ บี บี ซี Radio ไฟว์ Live สรุปความพ่ายแพ้ของหงแดงลิเวอร์พูล กัปโปดูไม่ฟิตดูเหมือนว่าเขาเป็นการเปลี่ยนตัวที่เปล่าประโยชน์ของลิเวอร์พูล วอนอตยังตั้งคำถามถึงการตัดใจนูนเยสยิงจุดโทษในช่วงดวลตัดสินซึ่งดาวยิงอุรุกวัยถูกจานลุจิดอนโรมาเซฟไว้ได้โดยสีหน้าของเขาหลังจากนั้นบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่ที่แอนฟิลด์ คุณสัมผัสได้ทันทีที่เขาเดินไปข้างหน้าวอนอกกล่าวในพอดแคสต์ฟุตบอลเดลี่มีความรู้สึกว่าโอ้ไม่และเขาอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสม พูดตามตรงผมจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับคนที่ยิงจุดโทษทุกคนสมควรได้รับเครดิตแต่ผมเข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึงมันคือความมั่นใจเมื่อคุณก้าวไปข้างหน้ามันเป็นหนึ่งในสถานการณ์เหล่านั้นผมกำลังนั่งคิดว่าว้าวดูขนาดตัวของดอนรานุมาดูสิถ้าเขาพุ่งไปถูกทางเขามีโอกาสเซฟได้มาก แฟนหงตาไวซาร่ายืนโดดเดี่ยวหลังนูนเยสพลาดจุดโทษเกมพ่ายเปเช ภาพเผยโมไม่ปลอบดาร์วินนูนเยสดาวยิงอุรุกวัยหลังชวดสังหารชี้อาจเป็นนัดสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเมื่อมีการเปิดเผยแพร่ภาพโมซาร่ายืนโดดเดี่ยวไม่เข้าไปปลอบดาร์วินนูนเยสหลังพลาดจุดโทษในการดวลจุดโทษตัดสินเกมที่หงแดงพ่ายปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นูนเยสเป็นหนึ่งในสองผู้เล่นของลิเวอร์พูลที่ถูกจานลุจิดอนราลูมาเซฟจุดโทษได้ส่งผลให้เปเชพลิกสถานการณ์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหลังจบเกมด้วยผลเสมอจากการต่อเวลาพิเศษซาร่าถูกนูโน่เมนเนสประกบติดในทั้งสองเลกสังหารจุดโทษแรกให้กับลิเวอร์พูลเข้าไปแต่กลับแสดงอาการผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดเมื่อนูนเยสพลาดจุดโทษแล้วยืนอยู่คนเดียวบริเวณกลางสนามขณะที่เพื่อนร่วมทีมเข้าไปปลอบดาวยิงทีมชาติอุรุกวัย ภาพที่เปิดเผยแพร่บนโลกโซเชียลมีเดียแสดงเห็นว่าซาร่ายืนเอามือเท้าสะเอวสีหน้าเคร่งขรึมขณะที่เพื่อนร่วมทีมโอบล้อมนูนเยสหลังพลาดจุดโทษ ต่อมาเกิร์ติส โจนก็พลาดจุดโทษเป็นคนที่สองเมื่อดอนนารุมาพุ่งเซฟได้ถูกทางและเมื่อความพ่ายแพ้ได้รับการยืนยันซาร่าถึงกับหลั่งน้ำตาซึ่งการแสดงออกนี้ถูกมองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของซาร่าในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่สองกับลิเวอร์พูลเนื่องจากสัญญาของซาร่ากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากซาร่าแล้วเวอร์จิล ฟานไดค์และเทรนต์อเล็กซานโนสัญญาก็กำลังจะหมดลงเช่นกันและยังไม่มีการตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ แม้ลิเวอร์พูลจะผิดหวังกับความพ่ายแพ้ในยุโรปแต่พวกเขาก็ยังมีภารกิจสำคัญรออยู่คือการพบกับนิวคาสเซิลในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ในวันอาทิตย์นี้ซึ่งเป็นถ้วยรางวัลแรกที่เปิดโอกาสให้คว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะฮะก็น่าสงสารเหมือนกันนะจ๊ะ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ